ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะต อบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
ในนามของคณาจารย์คณะวิทยาการจัดการราชภัฏพิบูลสงคราม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิต เอกการจัดการทั่วไปทุกคน นะที่กำลังจะจบการศึกษาในปีนี้นะครูก็หวังว่า ในตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาทุกคนนะคะได้ศึกษาอยู่ในคณะวิทยาการจัดการ นักศึกษาคงจะได้รับความรู้และก็ประสบการณ์ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะในการประกอบอาชีพ แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไป ครูก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็กลับมาพัฒนาคณะวิทยาการจัดการ ราชภัฏพิบูลสงครามให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ในฐานะที่อาจารย์ได้ดูแลพวกเรามาสองปี นะครับ ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะบอกความในใจ อาจารย์ขออวยพรให้ลูกศิษย์อันเป็นที่รักของอาจารย์ทุก ๆ คน สามสิบห้า คน การจัดการภาคปกติรุ่นแรกนะครับ จงประสบโชคดีแล้วก็มีความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงาน การเรียนแล้วก็ครอบครัว นะสิ่งที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านรวมถึงอาจารย์สมศักดิ์เองได้อบรมสั่งสอนเรามาก็ขอให้นำไปปฏิบัติ นะครับ แล้วก็สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นสิ่งใดที่สุดก็คือ จงใช้คำว่าจริยธรรมในการดำเนินชีวิต นะครับ เพราะคนเราเนี่ยจะฉลาดอย่างเดียว มีความรู้อย่างเดียว ทำงานเก่งอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีคำว่าจริยธรรมเนี่ยควบคู่กับ ความเก่งเหล่านั้นด้วย อาจารย์ก็หวังว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกๆคนบัณฑิตการจัดการทั่วไปรุ่นแรก สามสิบห้า คนที่อาจารย์ได้ดูแลมาเกือบสามปีเนี่ยนะครับ จะได้นำเอาคำสอนที่อาจารย์ได้ให้ไว้เนี่ยไปปฏิบัติ และขอให้ประสบความสำเร็จนะทุกๆคน รักแล้วก็ห่วงใย แล้วก็จบไปแล้วเนี่ยมีอะไรคิดถึงอาจารย์ก็มาเยี่ยมคณะวิทยาการจัดการสาขาบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏสงครามได้ตลอดเวลา และจงรู้ไว้ว่าหนึ่งในความสำเร็จของหนูนั้น จะมีอาจารย์สมศักดิ์คงเดชและอาจารย์ในสาขาบริหารธุรกิจทุกท่าน ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในความสำเร็จของหนูทุกๆคน ขอบคุณและสวัสดีครับ
I go by the name of C L twenty-one. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine.
สวัสดีค่ะพี่ๆจบไปแล้วอย่าลืมพวกหนูนะคะ เจอที่ไหนก็ทักกันมั่งนะคะ
ก็ขอให้พี่ๆที่จบไปมีงานทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมพวกหนูนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสที่พี่ๆจะจบการศึกษาออกไปนะคะ ก็ขอให้พี่มีงานทำที่ดี มีแต่คนรัก
ขอให้รุ่นพี่ที่จบไปมีการศึกษาเนี่ยครับ ขอให้ จะไปมีงานทำที่ดีเป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็ทำงาน <laughs> มีมีเงินทองใช้เยอะแยะ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของเจ้านายและลูกน้อง ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โชคดีค่ะ
Good luck ครับ